Thank you Katayki. Thank you Katayki. Thank you Katayki. Kiss me under the Paris twilight. See you next year, New York City.
เห็นยัง ลิซ่าพูดถึงแม่คือแบบเราก็จริงเหรออันนี้ไม่แกล้งใช่ไหมเข้าไปดูแล้วเขาก็แบบ thank you Katayki อะไรเงี้ย
Thank you Katayki.
คือพี่บอดี้การ์ดอะเขาชื่อเต้ค่ะ แล้วเขาชื่อเต้แล้วเราก็แบบ เฮ้ยจะทำคลิปอะเดี๋ยวออนแต่งให้ใหม่ละกันเป็นแบบจังหวะนี้เลยนะเดี๋ยวออนแต่งให้ใหม่ละกัน Katayki นะคะอย่างคุณน้อยเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่า เหมือนหลายหลายคนอาจจะบอกว่าแบบเหมือนแบบเกิดมาคู่กันคือแบบเราไม่ต้องแต่งบทอะไรเลยนะคะพอเวลาเขาอวยเราอะเราเหมือนยิ่งลอยเราเหมือนยิ่งแบบว่า แบบเวอร์
เราคิดยังไงถ้าคนจะเรียกเราว่าดาวติ๊กต็อก
เรียกได้เลยอะค่ะ
ไม่ติด
ไม่ติด I'm a star. Hi girl, it's me on สมุทไทย Thank you Katayki. So nice. Ooh.
ช่วงนี้คืออยู่ดีๆก็แบบเป็นกระแสเพราะว่าเห็นน้องลิซ่าเขาพูดในไลฟ์สดใช่ไหมอันนี้เป็น
โอ้ยน่ารักมากลิซ่าคือดีใจมากที่แบบจังหวะที่แบบตอนนั้นกำลังประชุมกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะปุ๊บ แล้วก็ น้องเลขาส่งมาให้ว่าเห็นยัง ลิซ่าพูดถึงแม่คือแบบเราก็จริงเหรออันนี้ไม่แกล้งใช่ไหมเข้าไปดู
Thank you Katayki.
คือแบบเราชอบลิซ่าอยู่แล้วว่าเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบ เฮ้ยแบบอาจจะมีเน็ตแล้วก็เลื่อนผ่านดูเราพอดี <laughs> ลิซ่าดูออนเหรอโอ้ขอบคุณนะลิซ่าลิซ่าลองไปพูดแบบว่า thank you Katayki อย่างเงี้ยเขาพูดแล้วเขา happy ก็ดีใจแล้วเขาทำได้น่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นก็มีแบบน้องแบมแบมที่คุณออนไปเจอมาด้วยใช่ไหมอันนั้นคือเหตุการณ์เป็นยังไงคะเขาก็เป็น
ใช่ค่ะ
FC เหรอคะหรือยังไง
คือเราไม่รู้เราก็แบบตื่นเต้นเราเป็น FC ของแบมแบมอยู่แล้วเขาเก่งมากแล้วเขาก็น่ารักมากแล้วเราไปงาน Rolling Loud ของพี่เมย์ที่พี่เมย์เป็นคนจัดอะค่ะที่พัทยาแล้วแบมแบมมาโต๊ะข้างๆพอดีโต๊ะพี่เมย์ ซึ่ง เราก็แบบ พี่ๆในโต๊ะเราก็บอกแบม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 อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ดีค่ะให้แบมแบมลองมานี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แบมแบมมาซึ่ง เขาบอกเราว่าแบมแบมเห็นเราแล้วเขาบอกว่า FC มากอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งแบบพอมาเจอกันอะเรากำลังยังไม่ได้พูดเลยว่าขอถ่ายรูปหน่อยอะเขาแบบ FC มากตามในคลิปเลยอะคือแบบฮะจริงเหรออันนั้นก็แบบตามจริงตรงนั้นเลย
แต่อยากรู้ที่มาของประโยคที่คุณออนพูดติดปากคือประโยคว่าอะไรนะคะ
Thank you Katayki จริงๆมีหลายคำมากเลยนะคะ
มีคำว่าอะไรมาที่พูด
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ออกมาเองนะ คือออนไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไรเลย คือบทก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ คือเหมือนออนเล่นของออนเองอะไรเงี้ย มันเป็นเล่นนะคะมันไม่ได้แบบว่าเป็นจริงขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็มันมีหลายคำ คำว่า so nice อะไรอย่างเงี้ย คือเราเป็นคนที่แบบชอบชม คือในชีวิตจริงอะภาษาไทยอะเราก็เป็นคนชอบแบบขอบคุณค่ะ ใครเอาอะไรให้ขอบคุณค่ะอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่เราชอบทำก็คือ Hi girls อย่างเงี้ยตลอด ไม่ว่าจะใครก็คือเป็น girls เติม s ตลอดเวลา <laughs> ใช่
คำที่แบบพูดโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ใช่
แต่ประโยคที่มันแบบฮอตที่สุดก็คือ thank you
Thank you Katayki
ชา อันนี้คือจุดเริ่มต้นอะมัน ตอนไหนเหรอคะ
คือพี่บอดี้การ์ดอะเขาชื่อเต้อะค่ะ แล้วเขาชื่อเต้แล้วเราก็แบบ เฮ้ยจะทำคลิปอะเดี๋ยวออนแต่งให้ใหม่ละกันเป็นแบบจังหวะนี้เลยนะเดี๋ยวออนแต่งให้ใหม่ละกันคือเทกี้นะคะโอเคแค่นี้เลย
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยจริงๆเทกี้คือไม่ใช่ตอเต่านะคะทอทหารค่ะใช่เพราะว่าเตมันแบบมันห้วนไปนิดนึงต้องเทกี้ นะคะ
แล้วพี่เขา reaction ตอนนั้นเป็นยังไงคะ
เขาก็ครับครับ
แต่ตอนนี้คือชินแล้ว
ใช่ค่ะ หลายๆอย่างที่เขาไม่เคยทำเราก็พาเขาทำเช่นแบบใส่ปีกอะไรเงี้ยค่ะ <chuckles>
แล้วแบบว่าคนที่ตามช่องของคุณออนนะคะนอกจากจะเป็น FC ผู้ติดตามของคุณออนเนี่ยก็ยังจะแบบเหมือนมีเป็น FC ของพี่เต้แล้วก็พี่น้อย
คุณน้อยใช่ค่ะเขาก็เราก็ดีใจที่แบบทำให้คนที่บ้านเราแบบว่า happy มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบเราก็พาเขาเล่นด้วย
Yes. Burn burn burn.
วันนี้พี่น้อยแปลกๆตาคุณออนนะคะเนี่ย
ทำไมคะออนสวยใช่ไหมคะคุณน้อย Yes.
ใช่ค่ะ สวยดูดีมากเลยค่ะวันเนี้ย
Thank you.
ผ่องด้วย
แล้วทั้งสองคนนี้คือทำงานกับ ให้คุณออนมานานแค่ไหนแล้ว
ใช่ อย่างคุณน้อยอะค่ะก็คือเขาเป็นแม่บ้านของคุณหมออยู่แล้วใช่แล้วเราก็มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆออนก็มีแม่บ้านของออนอยู่แล้วเหมือนกันแต่ว่าเขาก็แบบไม่ได้ชอบออกกล้องแต่จะดูแลออนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี คุณเต้เนี่ยก็คือรู้จักกันเพราะว่าออนทำร้านแบรนด์เนมชื่อ Perrin Porter อะค่ะ ที่ตั้งอยู่ที่ All Season Place นะคะถนนวิทยุค่ะโอเค <chuckles> ก็คืออันนั้นเนี่ย เรามีแบบจัดอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันต้องใช้การ์ดเราก็เลยมีโอกาสได้รู้จักแล้วก็ทำงานด้วยกันมาถึงปัจจุบันนี้ใช่
แล้วถ้าให้คุณออนรีวิวทั้งสองคนการทำงานการแบบตั้งแต่ออกกล้องด้วยกันมาเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะอย่างคุณน้อยเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่า เหมือนหลายหลายคนอาจจะบอกว่าแบบเหมือนแบบเกิดมาคู่กัน คือแบบเราไม่ต้องแต่งบทอะไรเลยนะคะ คือไม่มีบทเลยค่ะ คือเขาสามารถเล่นกับเราได้ ซึ่งพอเวลาเขาอวยเราอะเราเหมือนยิ่งลอย เราเหมือนยิ่งแบบว่าแบบเวอร์อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
ชงมาให้อะไรอย่างเงี้ย่
ใช แล้วก็แบบอวยเหรอ คือแบบเหมือนเขาก็เห็นเราแบบมีความสุขเรายิ้มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบยิ่งอยากชมเรา เราก็ชอบต่างคนต่างชมชมไปเรื่อยอะค่ะ
ฉีดยากันไปเอง
ใช่ ส่วนคุณเทกี้เขาก็เป็นอะไรที่แบบ อะไรก็ได้อะครับครับ ครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็จะยินดีกับเราทุกอย่างอะค่ะ <giggles> เดี๋ยวออนไม่ทำอาหารต่อไปแล้วนะคะ
ทำไมคะ
เพราะเดี๋ยวออนกลัวทำอร่อยค่ะคุณนายจริงๆออนแบบอยู่ในโซเชียล
จริง
คือแต่ก่อนอะก็คือทำร้านแบรนด์เนมมันก็จะแบบส่วนตัวเราเป็นคนชอบแฟชั่นชอบช้อปปิ้งอยู่แล้ว เราเคยทำคลิปแบบประมาณว่าช้อปปิ้งตืดๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งหลังๆมาเรารู้สึกว่าแบบมันใช้เงินเยอะอะ <chuckles> มันใช้เงินเยอะแล้วเราก็แบบว่า เออแบบไม่ไหวอะไรเงี้ย <chuckles> มันแบบต้องช้อปปิ้งจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ลองเปลี่ยนมาเรื่อยๆ คอนเทนต์ให้ความรู้บ้างอะไรบ้าง แล้วสุดท้ายก็เลยแบบลองมาทำอะไรที่เป็นตัวเองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็อาจจะบังเอิญไปแบบถูกจริตใครหรือว่าทำให้ใครดูคลิปแล้วแบบอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ สงสัยหรือ happy หรืออะไรก็ขอบคุณมากเลย <chuckles>
แต่คอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็คือจะแนวแบบสไตล์ลูกคุณ luxury อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้น เราแค่แบบเป็นตัวเอง ใช่ เราแค่เป็นตัวเอง เป็นอะไรที่แบบ อะไรที่มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาทำให้มันแบบเล่นมากขึ้น ใช่ เช่นสนามแบดหรือแบบอะไรที่มันแบบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมาทำให้มันแบบ มากขึ้นกว่าเดิม
แต่ในคลิปที่พิมพ์ดูเหมือนแบบจะมีความปั่นๆนิดนึงไหม
ใช่ ปั่น คือจริงๆเป็นคนตลกอะค่ะ
ยอมรับ
<giggles>
ยอมรับเลยใช่ไหมว่าปั่น
ปั่นค่ะปั่น ก็จะ เช่นยังไงก็คือออนอะเล่นมุกไม่เป็นนะ แต่คือจะเป็นตลกแบบธรรมชาติเราอะใช่ แต่จะเป็นคนคิดมุกไม่เป็น หรืออาจจะแบบไม่ get มุกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคอนเทนต์ส่วนใหญ่คือแบบทำอะไรบ้างอะคะพาไปไหนช้อปปิ้ง
ก็มีไปซื้อแบบลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านั่งลัมโบไปซื้อลูกชิ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ ใช่ ก็ ไปเหมาร้านลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็ happy ก็ดีใจที่เราไป
อืมอืม
ก็มีความสุข แล้วก็แบบเหมือนอั่งปงอั่งเปาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปแจกคนแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่บางทีเราแบบทำบุญทำอะไรเราแบบไม่ค่อยลงใช่
อืม
เพราะว่าเราก็แบบ engage ไม่ค่อยดี ลงฮาฮา engage ดีใช่ค่ะ
เออ เราปั่นคนดูเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะแบบเก็บไว้ แต่ว่าตัวจริงจริงๆแล้วเราแบบ ค่อนข้างที่จะชอบธรรมะธัมโม <chuckles> ใช
อื ม
่
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็จะแบบชอบสวดมนต์ใช่ แล้วก็อาจจะแบบว่าชอบปฏิบัติธรรม ทำมาแล้วหลายปีทุกปีเลย แล้วก็ชอบแบบให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ จากคนรอบข้างก่อน แล้วก็จากใครที่แบบน่าสงสารหรือแบบหน่วยงานที่เขาแบบไปกระจายต่ออะไรเงี้ย จะชอบ
แต่เห็นในรูปใน IG คือดูไม่ออกเลยว่าชอบธรรมะธัมโม
ใช่ คือออนจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยถนัดแบบว่า บอกว่าแบบเราแบบเออทำดีอะไรอย่างเงี้ยเท่าไร <chuckles> แต่จะถนัดบอกในความที่แบบเป็นโก๊ะๆเราเองอะไรอย่างเงี้ย
แบบบางวัดอาจจะแบบต้องนอนพัดลมหรือทานอาหารที่มีให้อะไรอย่างนี้เราแบบ
อร่อยมาก คืออาหารวัดน่ะอร่อยเรากินแบบอยู่ในถ้วยเดียว ก็ตักรวมรวมรวมแต่ว่าคนที่เขาทำอาหารให้วัดอะค่ะเขาจะมีไปตักบาตรก่อนใช่ไหมคะแล้วก็แบบ พอคือเขาตั้งใจทำอะค่ะทำสะอาดทำดีคัดสรรอย่างดีแล้วเราก็แบบได้กินแล้วมันมีความสุขมันอร่อย หลายๆอย่างเราไม่เคยกินเราไปกินครั้งนั้นก็อร่อยอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่มันตักรวมกันไม่รู้ว่าทำไมมันอร่อยเหมือนกัน เนอะนั่งพื้นกินข้าวอยู่ตรงพื้นกินกินแต่เรารู้สึกมันชิลปกติแล้วก็นอนก็นอนแข็ง ก็นอนได้นะคะ
พัดลมไม่มีแอร์
สบายมากเลย ไม่มีน้ำเย็นเวอร์ <giggles> คอมเมนต์อะคือบังเอิญว่า เราพูดภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะมีคอมเมนต์ต่างชาติเยอะมากคือพอเราได้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศบ่อยด็อกเตอร์ชอบไปเที่ยวด็อกเตอร์พาไปเที่ยวทุกเดือน แล้วก็แบบว่าเราก็แบบไป airport ไปอะไรเงี้ยคนก็แบบเออ can I take a selfie อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จำเราได้แต่เราหน้าสดเวอร์ แบบสดแบบไม่มีอะไรในหน้าเลยอะค่ะใช่แต่เขาก็อื้อฮือขอถ่ายรูปตอนเราหน้าสดแต่เราก็โอเคโอเคโอเค
ก็ให้ถ่าย
ให้ถ่ายอยู่แล้วใช่แต่ว่าคือแบบเขาก็จำเราได้เนาะ อะไรอย่างเงี้ย ใช่เราไม่ได้แบบหวีผมเยอะไม่ได้ทำอะไรเยอะเขาก็จำเราได้ซึ่งเราก็รู้สึกแบบว่าดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นคนแบบ ต่างชาติมาขอถ่ายรูปคนไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไปอเมริกาไป อ่า ออสเตรเลียไปแบบทุกที่อะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบคนมาขอถ่ายรูปเราก็แบบรู้สึกว่าเออที่เราทำไปมีคนดูจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบมีคนบอกว่าหน้าเหมือนดาราเกาหลีไหมคะ ที่ไปเห็นในคอมเมนต์ไงเขาเขียนว่าเหมือนนางเอกเกาหลีคนหนึ่ง
บอก เออบอกนะ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่เหมือนหรอก <chuckles> เหรอ
เหมือนอยู่นะเนี่ยเออตอนนี้เหมือนแล้ว
เหรอไม่รู้
เห็นมีแต่คนคอมเมนต์คำเนี้ยค่ะว่า
ขอดูหน่อยได้ไหมอะ
แบบซองเฮเคียวเนาะ
อุ๊ยจริงเหรอ
อ่า
เฮ้ย
นางเอกเกาหลีอะ
Oh my god
แล้วแบบว่าเราคิดยังไงถ้าคนจะเรียกเราว่าดาวติ๊กต็อก
เรียกได้เลยอะค่ะ
ไม่ติด
ไม่ติด I'm a star.
โอเค ก็คือไม่ได้ติดว่าแบบอยากให้เขามองว่าเป็นนักธุรกิจนะหรืออะไรอย่างงี้ ถ้าเขาจะเรียกว่าคุณออนดาวติ๊กต็อก
ออนว่า ได้ไม่มีปัญหาเลย คือแบบเราก็แบบ ให้เขาตามธรรมชาติเขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ว่าต้องขอบคุณมากเลยที่แบบติดตาม ก็อยากจะทำคอนเทนต์ให้ทุกคนแบบสนุกไปเรื่อยๆ เหมือนดูการ์ตูนเนาะ คือออนรู้สึกว่า ออนอะทำคลิปแล้วออนรู้สึกดีดีมากเลยที่แบบทำให้คนแบบ happy มีความสุข แล้วออนก็ happy เหมือนกันที่ไปอ่านคอมเมนต์เลยก็ตลก ตลกอะไรอย่างเงี้ย อ่านคอมเมนต์แล้วตลกคนแบบ happy คนแบบตลก คนไทยเป็นคนตลก แล้วก็ต่างชาติก็ตลกด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบเหมือนได้พักผ่อนจริงขำลั่นแค่อ่านคอมเมนต์อะ
ก็คือมีความสุขแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ